สวัสดียามเช้าท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามเช้า ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้รู้สึกว่ามีความเย็นเลย ฮ้อน กลางเว็นก็ฮ้อน กลางคืนก็ฮ้อน ต้องนอนเปิดแอร์เท่านั้นที่อยู่ได้ โพดโพ มันแห้งแล้ง ฝนบ่ตก เบิ่งแหน่ เบิ่งสภาพทุ่งนา สภาพอากาศ หน้าแล้งก็จั่งซี้ล่ะ บ่มีหยังสิเป็นสีเขียวเลย นอกจากในสวน มันเห็นทุ่นดินเขียวๆ มันไปยืนเฝ้า งัวก็ฮอดบ่มีหยังสิกินเด้ หญ้าก็บ่มี แม้กระทั่งตอฟางข้าวยังบ่มีเลย หญ้าก็ตายเบิด งัวก็มีตัวจ่อยๆ ของปลูกก็เหลือแต่ถั่วดิน ลุงเลินหาเก็บต้นถั่วดิน ไปให้วัว เมื่อวานเนี่ยยายรวยอำมาลาถอนถั่วดิน เพิ่นเกี่ยวต้นข้าวให้งัวเพิ่น แต่มื้อนี้ก็บ่เห็นแสงแดดแสงตะเว็นเด้ คล้ายๆ คือมืดฝนนี่ล่ะ มื้อวานนี่ก็มืดฝนฮ้อนอ้าว ชีวิตประจำวันของยายบุญ ตื่นมาก็ปล่อยงัวออกจากคอก เกือเป็ด เกือไก่ ไก่อยู่บ้านบ่าวหมีเขาขายโลละ 100 เป็ดกิโลละ 80-90 บาท ถูกกว่าไก่อีก เก็บดอกไม้ไปงานบุญท่านผู้ชม ดอกไม้ก็ปลูกซื่อๆ ตั้งแต่ปลูกมานี่ หั้นก็ได้ขายเทื่อเดียว หั้นก็ได้ 100 เดียว 100 บาท ดอกดาวเรือง อยู่บ้านบ่มีคนซื้อ นอกจากแบบเขาเจ้ามีงานแต่ง ไปเย็บผ้าขวัญจั่งซี้ เก็บเอาแต่ดอกนุ่มๆ มัน อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง เอ้า มันเข้าแล้ว มันก็หอมเด้ หอมเป็นเอกลักษณ์ของมัน สีเหลือง ออกสีขมิ้น มีสีแดง เดี๋ยวนี้มันมีสีขาวเด้อพี่น้อง ดอกดาวเรือง มันมีพันธุ์สีขาวนำ มันมีต้นหนึ่งนะหั่น แต่ว่ามันตายแล้ว ดอกดาวเรืองสีขาว อากาศร้อนแต่เช้า สายๆ มาแฮงก็ร้อน ขนาดยามมื้อเช้ายังร้อน อันนี้พันธุ์น้อย ตัวนี้สิเป็นพันธุ์ใหญ่ แต่ว่าในเมืองเขาเจ้าก็ขายอยู่เนาะ เขาเจ้าสิร้อยมาลัยขาย เย็บขันหมากเบงขาย แต่เนี่ยพันธุ์นี่งามพี่น้อง อันนี้ เขาเจ้าว่ามันเป็นดอกดาวเรืองฝรั่งแม่นบ่ เนี่ย อันพันธุ์ดอกน้อยๆ ท่านผู้ชม อันนี้มันจะเป็นสีแดงเนาะ แต่ว่ากีบสิบ่คืออันตัวอื่น แต่ว่าดอกน้อย อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนี่ย ดอกบานแต่บานน้อย มันเริ่มสิเบิดดอกแล้ว แก่เบิดแล้ว อันนี้มันสิดอกพันธุ์ใหญ่อะ เบิ่งแน่ สามดอก พอแล้วท่านผู้ชม สิเอาไปงานบุญ หมากนาวน้อยคุณยาย กำลังเป็นดกดก เนี่ย คุณยายปลูก เป็นพวงเป็นพวงอยู่เนาะ แต่อันนี้บ่แม่นมะนาวแป้นเด้พี่น้อง มะนาวที่บ่ค่อยมีน้ำ เบิ่งในง่าอยู่อันกระดินพุ้นน่ะ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ ลูกน้อยลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่แล้ว หมากมี่ก็มันเป็นหลายโพด มันเลยบ่ใหญ่ บ่ได้เก็บออก ปีแล้วมันเป็นสามลูกหน่วยใหญ่ๆ สมบูรณ์ แต่ว่าปีนี้เป็นหกลูก บ่ได้เก็บออก เก็บออกอยู่แต่ออกบ่หลาย มันเลยบ่ค่อยหน่วยใหญ่ บัดทีนี้เบิ่งแน่ ต้นมันน้อย มันเลี้ยงลูกมันบ่ไหวเนาะ มันสิเป็นกระปุ่มกระปำแบบนี้ บ่ค่อยสมบูรณ์ มันหลายโพด ต้นน้อย แต่เป็นหลายหน่วย หกลูกพุ้นน่ะ เก็บออกนำเด้นี่ มันดกโพด อันนี้ลูกเสาวรส มันหล่นมาจากข้างบน ซุมื้อนี้มันก็มีคนกิน เมื่อก่อนน่ะน้องทำ พุ้นเด้ มันอยู่อันกะปายอันต้นตุ้มกาพุ้น ลูกเสาวรส เนี่ย ลูกหนึ่ง หล่นกองอยู่ ป๊าด บักพริกคุณยาย คุณยายอันเอามาปลูกใส่อันกระถางพี่น้อง ถังน้ำ
ถัง
เออ เบิ่งแน่ออกลูกดกเต็มอยู่
เก็บบ้านเลย
เมื่อวานนี่เก็บบ่
ไม่ถ้วยหนึ่งกันเลย
คุณยายเก็บเมื่อวานได้ถ้วยหนึ่งบอกว่า
งัวมาจ้อง
งัวเข้า
มาจ้อง
สวัสดีคุณยาย
สบายดี
ตื่นเช้ามาก็เลาะฮั้วเลาะสวนพี่น้องจ๋า มีแต่ของปลูกเพิ่น เพิ่นมักปลูกแม่นเบิด ต้นหมากม่วง หมากสารพัด หมากพร้าว รอบๆ มีแต่ต้นไม้ เนี่ย หมากเขียบนี่กำลังเป็นเนี่ย หมากเขียบหรือว่าน้อยนานั่นเอง อันเป็นยามนี่บ่ยาย
มันชุ่มเลย เขาเป็นยามนี้แล้วผมเป็น
เบิ่งแหน่ ออกลูกเต็มอยู่ ต้นน้อยๆ น้อยนา
ก้อนผักมันเนี่ย ออกขาวอยู่
แม้กระทั่งพลูเขี้ยว คุณยายก็ปลูกเองนะจ๊ะ อันนี้เป็นพลูเขี้ยวเพิ่น พลูเขี้ยวหมาก ฝนบ่ตก ต้องหดประจำ มะพร้าว แล้วปลูกรอบๆ สวน บ่ว่าอยู่ไส เมื่อก่อนน่ะก็ปลูกอยู่เฮือนลุงเลิศน่ะ เดี๋ยวนี้ตายเบิดแล้ว บ่มีคนสนใจ นี่ มะพร้าว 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 พุ้น แล้วปลูก ไก่ก็หลาย ไก่มาสะ น้อยหน่ากำลังออกดอกเนี่ย อิหยังต้นบักสมบ่นี่ บักส้ม บักนาวบ่ ต้นมะพร้าวต้นนั้นต้นบักใหญ่ คุณยายหน่อไม้ออกเต็มอยู่นะหั่นนะ หน่อไม้บงมันซุ่ม
มันซุ่มมันก็ออก
มีแต่ของปลูกคุณยาย บ่จักข่าตะไคร้จักปลูกให้ผู้ใดกิน อันนี้หน่อไม้ออกเต็มเลยเด้พี่น้อง มันซุ่มเนาะ มันซุ่มน้ำ เอาฟางปกไว้ เอากิ่งไม้ถมไว้ ไก่มันสะ ออกหน่อบักหลายหนึ่ง แต่มันยังบ่ทันโผล่ นี่พี่น้อง หน่อไม้น่ะกำลังออกเนี่ย มันซุ่มเนาะ มันสิออกแต่หัวปีต้นปีพุ้น หน่อ นี่หน่อ กำลังออกหน่อ อันนี้เป็นหน่อไม้บงหวานเนาะ นี่กำลังออกหน่อ กอหน่อไม้น่ะหลายคัก นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุง หน่อไม้บง พุ้น กอหน่อไม้ มีอยู่ทุกที่ แต่ว่าหน้าแล้งบ่ได้หดมันเลยบ่ออก มันสิออกเฉพาะหน้าฝน อันนี้ก็กอหน่อไม้กิมซุง พุ้น กอหน่อไม้ อันนี้ก็หมากงิ้วพี่น้อง ต้นน้อยๆ นี่ หมากงิ้วหรือว่าหมากนุ่นนั่นเอง ซุมื้อนี้ก็หายากเด้ เริ่มบ่ค่อยมีแล้ว ต้นดู่หน้าบ้านพี่น้องจ๋า กำลังออกดอก หอมเด้ อันนี้คือดอกดู่ แม่เผิ้งมาตอม พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ยุ่งๆ อยู่ ไม่ค่อยมีเวลา มื้อนี้ก็มาเก็บดอกไม้ สบายดี